สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับ วันนี้เรามารีวิวแล้วก็สอนใช้งาน indicator อีกสักหนึ่งตัวแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับเป็น indicator ที่มาแบบง่ายๆ สบายๆนะครับ indicator ในวันนี้นะครับมีชื่อว่า Zig Zag นะครับ บางคนฟังแล้วแบบเฮ้ยชื่อง่ายจัง Zig Zag นะครับ Zig Zag เนี่ยเป็น indicator ตัวหนึ่งที่เราเอาไว้ใช้เนี่ยในการดูเป็นแนวโน้มก็ได้นะครับ แทนที่เราจะมาวาด trend line ด้วยตัวเราเองใช่ไหมเพื่อดูว่าอันนี้เป็นแนวโน้มขาขึ้นขาลงนะครับ หรือบางคนถนัดการดู pattern ของแท่งเทียนนะครับ เช่นที่ผมชอบเวลาสอนเนี่ยผมชอบบอกว่ายก low ยก high นี่คือแนวโน้มขาขึ้น กด low กด high อันนี้คือแนวโน้มขาลงใช่ไหมไม่วิ่งไปทางไหนเลยเราเรียก sideway นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ย Zig Zag นะครับเอามาช่วยตรงนั้นแหละนะครับ แทนที่เราจะต้องมานั่งคิดเองดูกราฟเองเนี่ย Zig Zag จะช่วยบอกครับว่าตอนนี้มันเป็นแนวโน้มขาอะไรนะครับ แล้วมันดียังไง มันเอาไปประยุกต์กับการเทรดของเราได้นะครับ ว่าเมื่อเราเห็น Zig Zag เนี่ย Zig Zag มันก็คือวิ่งขึ้นวิ่งลงใช่ไหมเมื่อไหร่เราเห็น Zig Zag เนี่ยเปลี่ยนจากลงเป็นวิ่งขึ้นเนี่ยมันใช้ในการที่จะเข้าไปทำกำไรได้ก็คือไปซื้อนะครับ พอมันขึ้นไปปุ๊บหักหัวลงก็ไปขายได้นะครับ มันก็อาจจะไม่เหมือน เอ็ม เอ ซี ดี หรือ อาร์ เอส ไอ ใช่ไหมที่มันไปวิ่งแล้วก็เอากราฟราคามาพลอตใช่ไหมอันนี้มันเป็นการทำเส้นอยู่บนกราฟเลยนะครับ วันนี้ก็เลยจะพามาดูครับว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะเอา Zig Zag ไปประยุกต์ในการดู trend line นะครับแทนที่จะวาดเองเราก็เอาตรงนี้ไปเป็นเทรนก็ได้ อย่างที่สองคือเราสามารถเก็งกำไรจากการดู Zig Zag ก็ได้นะ ผมเองก็เคยใช้นะครับกับการพวกเทรดอะไรพวกนี้นะครับสามารถใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันก็อาศัยประสบการณ์นิดหนึ่งนะ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยถ้าเกิดเราล็อกตาม Zig Zag เนี่ยบางทีอาจจะผิดพลาดกันได้นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ผมพามาดูครับว่า Zig Zag คืออะไรใช้งานอย่างไรนะครับ อันนี้เว็บ TradingView เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ ผมเชื่อว่าในหลายๆแพลตฟอร์มนะครับที่เป็นตัว Trading เนี่ยน่าจะมี Zig Zag อยู่แล้วนะครับ วิธีเปิดนะครับก็เข้าไปที่ Indicator นะครับเราก็พิมพ์ Zig Zag นะครับนี่มีอยู่ตัวนี้นะครับ จริงๆมันมีอีกหลายตัวนะครับ เนื่องจากว่าบน TradingView เนี่ยเป็น community ที่สามารถผลิตตัว Indicator ได้หลากหลายเนาะแต่ผมขอใช้เป็นแบบ built-in แล้วกันนะครับ ก็ Zig Zag ตัวนี้นะครับ ผมกดขึ้นมาแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้ดูก่อนนี่ Zig Zag นะครับ ค่าที่เขาเริ่มต้นมาเนี่ยเขาจะ set input ไว้เป็นตัวส่วนเบี่ยงเบนเนาะ deviation นะครับอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ความลึกเนี่ยอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวค่อยบอกกันแล้วกันนะครับว่าปกติผมปรับอย่างไรใช้งานอย่างไรนะครับ ผมให้ดูหน้าตาของมันก่อน Zig Zag นะครับนี่เห็นไหม Zig Zag จริงไหมขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แล้ว Zig Zag มัน map กับอะไร ผมขอย้อนจากตรงต้นทางแล้วกันนะครับ ก็คือกราฟปัจจุบันว่า Zig Zag มันเป็นภาพไหนนะครับเนี่ย Zig Zag มันวิ่งลงแบบนี้วิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ เวลาเราวาด trend line เราวาดยังไงนะครับ นี่เดี๋ยวผมวาดให้ดู สมมุติว่าผมวาด trend line ผมก็จะวาดจากจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงมาตัดตามเส้นอย่างนี้นะครับ ผมก็อาจจะวาดแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ก็บอกว่าไม่เป็น trend line ของผมนะครับ แต่ของ Zig Zag เห็นไหมว่ามันไม่ได้จุดเดียวกันนะครับ เนื่องจากว่า Zig Zag เนี่ยใช้จุดที่เป็นเป็นจุดสูงสุดกับจุดต่ำสุดนะครับ บางคนเนี่ยถ้าสายที่เขาอ่านกราฟที่นับคลื่นเนี่ยเขาก็นับแบบนั้นนะ ว่าเอาจุดสูงสุดในกราฟภาพเก่า ลงมาจุดต่ำสุดในกราฟภาพเก่า ขึ้นไปจุดสูงสุดใหม่นะครับ ก็ใช้แบบนั้นก็ได้นะครับ ถ้าสมมติเป็นข้างล่างล่ะ ถ้าเป็นข้างล่างผมจะวาดตัว trend line ของผมยังไง ผมก็จะวาดจากจุดต่ำสุด เสร็จแล้วผมก็อาจจะวาดตัดกราฟสมมติสมมติตรงนี้นะครับ เราพิจารณาเอาแค่พิจารณาแค่ถึงเนี่ยเดือนเอ่อเดือน June นะครับ เดือนมิถุนายน ผมก็จะวาดแบบนี้เพราะอะไร เพราะว่าตรงนี้นะครับ มีการตัดแล้วก็มีแตะตรงนี้ใช่ไหมเออ ผมก็อาจจะพิจารณาอย่างนี้นะครับ เมื่อไหร่ที่มันหักหัวลงหลุด trend line เราก็บอกว่ามันเปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาลงนะครับ แต่ Zig Zag มันใช้จุดสูงสุดต่ำสุดอย่างที่ผมบอกไปนะครับ เขาจะพอดจุดต่ำจุดสูงไว้เป็นหลักเลยนะครับ แต่ทีนี้ถ้าสมมุติเราบอกว่า เอ้ย เราอยากให้มันละเอียดขึ้น จะต้องปรับยังไงกลับไปที่ฟันเฟืองตรง Zig Zag นะครับ แล้วปรับตรงส่วนเบี่ยงเบน deviation ให้มันลดลง ในที่นี้ผมลองเอาสองก็ได้ เห็นภาพนี้ไว้ก่อนนะ จำภาพนี้ไว้ก่อน ตรงนี้มันเป็นเส้นตรงอย่างเดียวนะครับ ผมจะปรับเป็นสอง ยังเหมือนเดิมนะครับ ลองปรับเป็นหนึ่งดู เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีผล แต่จริงๆมันไปมีผลต่ออะไร นี่ต่อกราฟอื่นๆนะครับ แปลว่าตรงนี้เขาก็ยัง confirm เป็นแนวโน้มขาขึ้น แต่ตรงนี้ภาพเปลี่ยนแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนกลับกลับมาเป็นห้าให้ดู เห็นไหม ตอนแรกมันจะเป็นเส้นตรงเส้นเดียวเลยนะครับ แต่พอเราปรับตรงนี้เข้าไป เหลือหนึ่ง เส้นยึกยือแล้วนะครับ มันอยู่ที่วิธีการใช้งานนะครับ ว่าเราจะเอาไปใช้งานเนี่ยอยากให้มันละเอียดขนาดไหนนะครับ ส่วนตัวนะครับผมจะค้างไว้ที่ห้านะครับ เพราะเราไม่ได้เทรดแบบสั้นๆบ่อยๆนะครับ ผมเทรดยาวผมก็จะเห็นแล้วว่าแบบนี้แนวโน้มขาลงผมไม่เทรดนะครับ ผมก็รอจนมันมาถึงจุดนี้นะครับ จากจุดที่มันวิ่งลงมา ถ้าเกิดเราเป็น trend line เราก็บอกเนี่ยแนวโน้มขาลงกำลังจะเปลี่ยนขึ้นเป็นแนวโน้มขาขึ้นพอมันเกิดจุดนี้ขึ้นมาเนี่ยผมจะซื้อแถวๆนี้นะครับ เราก็จะได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน จุด แล้วเราก็ run trend ไปครับ run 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 ปุ๊บ จนมันเกิดจุดเปลี่ยนขึ้น เราก็จะขายแถวๆนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย จุด สี่ร้อย จุดในการดูแค่เส้นนี้เอง เห็นไหมครับว่าไอ้เรื่องง่ายๆมันก็มีนะ เออ มันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องยากก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Zig Zag เรามาใช้แบบนี้ได้นะครับ ทีนี้ลองปรับอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ภาพเดิมนะครับ แต่ผมปรับความลึกเหลือแค่ห้าพอ เห็นความต่างไหมครับ เหมือนกันครับ คือสองอย่างนี้สัมพันธ์กันครับ ยิ่งตัวเลขน้อยความละเอียดของกราฟมันจะสูงนะครับ สมมติผมปรับหนึ่งและหนึ่งทั้งคู่ อ่ะละเอียดพอไหมคือละเอียดสุดๆนะครับ แล้วมันเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้ใช้ไม่ได้ครับเพราะมันละเอียดขนาดนี้ก็ดูแท่งเทียนเอาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเอาความพอดีนะครับส่วนใหญ่ผมจะปรับอยู่ที่ห้ากับห้าหรือว่าประมาณเอ่อห้ากับสิบมันแล้วแต่สถานการณ์นะครับสมมุติห้ากับห้าแบบนี้ทำไง เราก็อาจจะบอกว่าเอ้ยซื้อตรงนี้ขายตรงนี้นะครับแล้วมันลงมาปุ๊บซื้อใหม่มาขายตรงนี้ก็ได้แต่เห็นไหมว่าเอ้ยภาพแบบนี้เมื่อกี้พอเราปรับเป็นสิบอะ มันถือทีเดียวได้ไม่ต้องมาซื้อซื้อขายขายนะครับมันอยู่ที่ว่าเราตั้งใจว่าเราจะถือสินทรัพย์นั้นนานแค่ไหนด้วยนะครับทีนี้อันนี้เป็นกราฟ day ถ้าถือแบบนี้ก็ถือหลายเดือนนะสามเดือนนะครับแล้วก็ทำกำไรกันไปสี่ร้อยจุด เซ็ตขึ้นจากพันเป็นสี่เอ่อพันสี่ก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้มันเอามาใช้ได้แค่แค่ ดัชนีใช้ได้กับแค่ตัวเซ็ตหรือเปล่าจริงๆก็ไม่ใช่ใช้ได้กับทุกอย่างนะครับวันนี้ผมขอไปทาง Bitcoin กันบ้างนะครับ บี ที ซี กันบ้าง เอา Bitcoin อะไรดีเอ่อ Bitcoin ยู เอส ดอลลาร์แล้วกันนะครับนี่แหละ กราฟ day นะครับเหมือนกัน เราใช้ตรงนี้ดูได้เราก็อาจจะซื้อตรงนี้มาขายตรงนี้นะครับคือมันเป็นในทิศทางเดียวกันแต่เห็นไหมว่าเฮ้ยทำไมภาพสุดท้ายมันถึงไม่มีกราฟตัวซิกแซกขึ้นมานะครับเนื่องจากว่าสินทรัพย์ที่มีความผันผวนสูงแบบ Bitcoin นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือว่าเราปรับห้ากับสิบเนี่ยไม่เพียงพอนะครับมันทำให้เราไม่เห็นไอตัวซิกแซกขึ้นมาสิ่งที่ผมต้องทำคือผมต้องลดครับ ไม่ลด deviation ก็ต้องลด depth นะครับนี่เห็นยังเริ่มเห็นแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่สุดอันนี้เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีนิดนึงเพราะว่ากราฟเขียวมันเยอะเนาะ เอาเป็นสีส้มก็ได้ครับโดดเด่นดี เห็นไหมว่ามันก็ยังไม่ใช่จุดสุดท้ายนะครับผมยังต้องปรับอีกอ่ะผมก็อาจจะปรับ deviation เหลือสองคือตรงนี้มันไม่ตายตัวเนาะคือพอมันไม่ตายตัวเนี่ยมันก็ลองปรับดูครับว่าเราจะเห็นกราฟสุดท้ายเนี่ยเมื่อไหร่นะครับแบบนี้สมมติอ่ะผิดอัน <laughs> อันนี้อันเก่านะครับสมมติผมปรับ depth เป็นหนึ่งโอเคโอ้โหทีเลยแต่ว่ามันมีประโยชน์ไหมไม่มีนะครับไม่มีประโยชน์ปรับ deviation เป็นเท่าไหร่เป็นห้าก็ยังไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นเนี่ยการจูนตรงนี้มันเป็นเรื่องเสียเวลาสำหรับตัว Zig Zag นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าผมใช้ในหุ้นนะครับผมจะใช้อยู่ที่ประมาณห้าสิบห้าหรือห้าสิบนะครับอยู่ที่ประมาณเนี้ยคืออย่างเงี้ยผมว่ามันก็เทรดยากนะแต่ถ้าเกิดเรามองใหม่เอาห้ากับสิบเหมือนเดิมนะครับ อืม ภาพมันก็จะหายไปอย่างที่บอกอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Zig Zag เนี่ยมันอาจจะเหมาะกับสินทรัพย์แค่บางประเภทเท่านั้นนะครับไม่ได้ใช้ได้ทุกอย่าง คือถ้าเกิดสินทรัพย์ที่มันมีความผันผวนสูงแบบ Bitcoin แบบนี้บางทียากนะครับในการใช้ Zig Zag ผมว่ามันยังกลับไปใช้พวก เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ ในการดูแล้วว่าวาดแนวโน้มเนี่ยจะง่ายกว่านะครับอ่ะเอาหุ้นสักตัวไหมเออลองดูกันนะครับว่าสามารถเอาไปใช้ได้จริงๆหรือเปล่านะครับเอา ช่วงนี้ที่มันผ่านมาแล้วมันดังๆก็คือศรีตรังโกลฟเนาะศรีตรังโกลฟเนี่ยผมต้องย่อ time frame ไปเป็น time frame ชั่วโมงนะครับเพราะว่ากราฟมันน้อยนะครับอ่ะนี่ตอนนี้เราเซตอะไรกันอยู่ห้าสิบนะครับ ภาพนี้ครับเห็นไหมจังหวะลงมามันก็ลงมาให้นะครับซิกแซกลงให้จังหวะขึ้นซิกแซกขึ้นให้นี่ขึ้นจากกี่บาท หกสิบหกบาทนะครับขึ้นมาอยู่ที่แปดสิบเก้าบาทได้มาสามสิบกว่าบาท ลงมาครับขึ้นครับลงครับขึ้นครับนะครับแบบนี้คือพอมันถึงจุดเนี้ยจุดที่มันไปลอยๆอยู่แบบนี้นะครับพอกราฟมันเกิดมุมอย่างเงี้ยแบบว่ามันหักหัวลง เราก็ไม่ควรจะไปถือถูกไหมแต่ถ้าเกิดเราใช้สินทรัพย์ที่เป็น option หรือเป็น ดี ดับเบิลยู เนี่ยเราก็อาจจะซื้อ put นะครับหรือ short มันเพื่อเราทำกำไรขาลง ขึ้น ลง ขึ้นนะครับได้ใช้ซิกแซกได้เห็นไหมคือความยากเนี่ยของมันคือการ tuning ตรงนี้แหละเมื่อไหร่ให้มันเห็นกราฟได้นะครับนี่ให้มันเห็นกราฟตอนปลายทางเพื่อเราจะดูว่าเราจะทำอะไรต่อนะครับพอผมจูนมาสักพักหนึ่งผมเห็นตัวเลขนี้ที่ผมใช้ได้กับกราฟนี้ห้า หนึ่งนะครับห้า หนึ่งแล้วผมก็ได้กราฟแล้วว่าเนี่ยซิกแซกของผมยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับ มันนี่แหละความยากอย่างที่ผมบอกไปเลยว่าความยากของการใช้ซิกแซกคือการ tuning ให้เราเห็นกราฟตรงนี้ตัวซิกแซกนะครับที่ปลายทาง เพราะฉะนั้นในแต่ละ time frame ก็จะไม่เหมือนกันขยับไปสี่ชั่วโมงก็อาจจะเห็นไม่เหมือนกัน แล้วแต่นะครับแต่ว่าผมก็จะเอามานำเสนอว่าทำไมเราถึงควรที่จะเรียนรู้ในเรื่องของ indicator ไว้บ้างเนี่ยภาพแบบนี้นะครับมันทำให้เราเทรดง่ายขึ้นจริงไหมคือเห็นแบบนี้เราก็รู้แล้วอ๋อซื้อตรงนี้ได้เพราะยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับกราฟยังโตอย่างต่อเนื่องจบนะครับเอาไปหุ้นที่มันเป็นขาลงกันบ้างนะครับเช่น บี ดี เอ็ม เอส บี ดี เอ็ม เอส ทุกวันนี้เป็นขาลง ลงไหมกราฟลงเห็นไหมเนี่ยจังหวะขึ้นนะครับเราซื้อจากเท่าไหร่สิบเก้าบาทห้าสิบต้องมาขายแถวไหนยี่สิบสามนะครับพอมันเริ่มทำซอยตัวหักหัวลงตรงนี้เราก็ปล่อยที่ยี่สิบสามหลังจากนั้นลงมาตรงนี้ใครใช้สินค้าที่เป็นเอ่อทำกำไรขาลงได้ก็ซื้อ put ซื้อ short นะครับลงมาได้ยี่สิบเอ็ดก็ได้ไปอีกสองบาทซื้อขึ้นอีกแล้วเพราะว่ากราฟมันบอกนะครับซื้อลงอีกแล้วตอนนี้ยังลงอยู่เพราะฉะนั้นเราจะไม่ซื้อถูกไหม แล้วเราจะเอามาใช้ประโยชน์ในเรื่องการหาจุดกลับตัวได้ด้วยเมื่อไหร่ที่มันลงมาปุ๊บแล้วมันทำมุมแปลว่านั่นคือการกลับตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามักจะได้ต้นเทรนเนี่ยจากตัวซิกแซกเหมือนกันนะเวลากราฟลงมาปุ๊บกำลังจะหักขึ้นปุ๊บเนี่ยขึ้นปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ยเราก็ซื้อได้ทันทีถูกไหมเราจะได้ต้นเทรนที่เป็นขาขึ้นทันทีนะครับนี่คือวิธีการใช้ตัวซิกแซกเอ่ออันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าแบบมันจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยถ้าเกิดใครที่ดู trend line ไม่เป็นใครวาดแนวโน้มไม่เป็นนะครับดูไม่ออกว่าไหนเป็นแนวโน้มขาขึ้นแนวโน้มขาลงเนี่ยผมบอกเลยว่ามันลำบากต่อการเทรดถูกป่ะเพราะว่าพอเราไม่รู้ว่าแนวโน้มเป็นขาขึ้นเราก็จะไม่เทรด เรามักจะต้องเทรดขาขึ้นเนาะถ้าเกิดเป็นหุ้นเป็นกองทุนนะครับทีเนี้ยตัวเนี้ยมันมาตอบโจทย์ตรงที่ว่าเรารู้จากการที่เราดูแค่เส้นเนี่ยแหละเป็นเฉียงขึ้นเนี่ยมันก็คือขาขึ้นแล้วเราสามารถที่จะถือครองได้เมื่อไหร่หักหัวลงทำมุมข้างบนแล้วเปลี่ยนทางอันนั้นคือเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาลงเราก็ทำการขายแค่นั้นเองนะครับตัวนี้คือผมไม่ได้บอกนะว่ามันเชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ไม่ได้บอกว่าเปอร์เซ็นต์ win rate เนี่ยมันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเพราะว่าไอ้ indicator พวกนี้เอาจริงๆจากสัดส่วนที่ผมคิดว่ามันใช้ได้นะมันช่วยมาเสริมความมั่นใจของเรามากกว่านะครับส่วนถ้าเกิดใครจะยึด indicator ตัวเดียวแล้วเอาไปเทรดเลยเนี่ยผมไม่แนะนำเพราะว่ามันมีโอกาสพลาดสูงนะครับแต่ถ้าเกิดเอามาเพิ่มความมั่นใจของเราว่าเอ้ยโอ้โหเฮ้ย เราจะเทรดตรงนี้แต่ขอดูหน่อยว่าแนวโน้มเนี่ยถูกหรือเปล่าอันนี้ช่วยได้นะครับโอเคอีกตัวหนึ่งที่วันนี้ผมพามาให้ดูนะครับคือวันอันแรกนี่เป็น Zig Zag นะครับ Zig Zag ก็คือดูแนวโน้มเหมือนกันนะครับดูแนวโน้มว่าขึ้นลงเป็นยังไงนะครับอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนดูก็คือ Parabolic เอส เอ อาร์ นะครับจริงๆผมเคยพูดไปแล้วแหละสองตัวนี้ Zig Zag กับ Parabolic เอส เอ อาร์ นะครับในคลิปของ eFin นะครับที่สอนใช้โปรแกรม eFin Trader เนาะ eFin Mobile นะครับเพื่อให้ดูกราฟได้อะไรได้นะครับแต่วันนี้ก็เอา Trading View มาให้ดูตัวถัดไปเนี่ยเราเรียกว่า Parabolic เอส เอ อาร์ มีหน้าที่เพื่อดูแนวโน้มอย่างเดียว นะครับเหมือนกันเอาง่ายๆมันเหมือนกันนะครับแต่ว่าวิธีการคำนวณหรือวิธีการแสดงผลมันไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่า Parabolic เอส เอ อาร์ หน้าตาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับโอเคทีนี้ผมก็จะเอา Zig Zag ออกก่อนนะครับปิดลูกตาไปนะทีนี้นะครับ indicator ตัวถัดไปก็คือ Parabolic เอส เอ อาร์ นะครับพิมพ์คำว่า เอส เอ อาร์ ได้เลยใน Trading View นะครับตัวนี้ Parabolic เอส เอ อาร์ เอส เอ อาร์ นะครับกดเข้าไปปุ๊บเราจะได้จุดไข่ปลาแบบนี้ออกมานะครับจุดไข่ปลาตรงนี้เราสามารถที่จะไปปรับขนาดมันได้นะครับคลิกที่ฟันเฟืองกดสไตล์นะครับส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ประมาณนี้นะครับให้มันเห็นชัดๆนะครับหรือบางคนก็อาจจะเอาแค่เล็กๆอย่างนี้ก็ได้นะครับสีแล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ไอจุดไข่ปลาตรงนี้นะครับหรือตัวเครื่องหมายบวกเนี่ยมันบ่งบอกอะไรนะครับคือ ง่ายๆครับมันจะแสดงผลในทุกแท่งเทียน นะครับแสดงผลในทุกแท่งเทียนย้ำอีกครั้งทุกแท่งเทียนจริงๆนะทุกแท่งเทียนของเขานะครับโดยที่เราดูจุดไข่ปลาว่าถ้าอยู่ใต้กราฟคือแนวโน้มขาขึ้น อยู่บนกราฟคือแนวโน้มขาลง นะครับเอาใหม่ จุดไข่ปลาจุดๆแบบนี้นะครับขอขยายหน่อยเผื่อมันไม่ชัดนะครับจุดไข่ปลาพวกนี้นะครับผมเรียกจุดไข่ปลาเนาะเพราะบางว่าตอนใช้ eFin เป็นจุดๆนะครับอันนี้เป็นเครื่องหมายบวกนะครับบางคนเรียกเครื่องหมายพยาบาลอะไรก็ได้ถ้ามันอยู่ใต้กราฟมันคือแนวโน้มขาขึ้นถ้ามันอยู่บนกราฟแบบนี้นะครับคือแนวโน้มขาลง ง่ายไหม เออง่ายมากนะครับเพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้ไงว่าเอ้ยเราซื้อตอนไหนนะครับก็นี่ไงมันคือกราฟมันจะต้องเป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วก็เปลี่ยนเป็นลงหรือลงเปลี่ยนเป็นขึ้นหรือ sideway เปลี่ยนเป็นขึ้นหรือ sideway เปลี่ยนเป็นลงเพราะนั้นมันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้นจำอย่างนี้ ถ้าเกิดมันอยู่บนกราฟแล้วเปลี่ยนมาใต้กราฟอันนั้นเนี่ยคือต้นเทรนในการที่จะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นเช่นวิ่งลงมาครับกราฟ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 วิ่งลงมาปุ๊บวันนี้เอ้ยมาถึงตรงนี้จุดไข่ปลาเปลี่ยนจากข้างบน วันนี้นะครับ อันนี้มันเป็นเดือนเนาะกราฟเดือนเนาะเดือนนี้ลงมาอยู่ข้างล่างแล้ว เอ้ย นี่แหละแนวโน้มขาขึ้นจะมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นดูถัดไปถัดไปถัดไปขึ้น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 จนถึงแท่งนี้นะครับ แท่งถัดไปดันมาอยู่ข้างบนแล้วนะครับ แปลว่าเปลี่ยนแนวโน้มจากขาขึ้นเป็นขาลงนะครับ เราก็จะทำการขาย ทีนี้เอาให้มันใกล้เคียงกับความเป็นจริงหน่อย เรามาดูกราฟ day นะครับ นี่คือกราฟ day กราฟ day ถามว่ามันแม่นพอไหม ผมขอตัดช่วงนี้แล้วกันนะครับ เอาตั้งแต่จุดนี้จุดเปลี่ยนตรงนี้นะครับ จนถึงสุดท้ายนะ จุดเปลี่ยนตรงนี้เกิดขึ้นยังไงครับ กราฟวิ่งขึ้นมาครับ ขึ้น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  แท่งนี้ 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 แล้วแท่งนี้เปลี่ยนจากแนวโน้มขาขึ้น พออยู่ใต้กราฟ ไปเป็นแนวโน้มขาลง เพราะอยู่บนกราฟ ถามว่าแม่นไหม เออ ก็พอได้นะครับ แต่ถามว่า delay ไหม delay ภาพนี้ใครเรียนรู้พวกกราฟเป็น เขาจะเห็นสัญญาณ doji doji คือสัญญาณที่จะเปลี่ยนทิศทางเนาะ บางคนเขาก็ขายตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับ แต่เราเอายึดตาม S A R ยึดตาม Parabolic SAR เพื่อให้มันง่ายต่อชีวิต ไม่ต้องมานั่งดูกราฟแท่งเทียนให้เป็นเนาะ เอางี้เลย ขึ้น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  เปลี่ยนตรงนี้เป็นแนวโน้มขาลงก็ขายซะ จากตรงนี้ได้เท่าไหร่ จากตรงนี้สมมุติผมเอาแบบเอาง่ายๆนะ ผมซื้อกันไม้สุดท้ายเลย ซื้อที่แพงที่สุดเลย ยี่สิบจุดแปด บาท มาขายตรงนี้ครับ จุดที่ขาดทุนที่สุดเลย จุดต่ำสุดเลยนะครับ ยี่สิบสองจุดห้า บาท ได้ไปหนึ่งบาทกว่า หนึ่งบาทกว่านะ เออ จาก ยี่สิบสอง นี่หนึ่งบาทกว่าไม่น้อยนะครับ ถ้า สอง บาทก็คือ ยี่สิบ เอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งบาทกว่าคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่น้อยนะครับ โอเค ถัดไปแนวโน้มขาลงนะครับ ลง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 มาถึงแท่งนี้ เฮ้ย เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนมาอยู่ข้างใต้ เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ซื้อตรงนี้เลย เราก็ซื้อไป อยู่ที่ว่าเราซื้อตอนไหน ราคาไหนนะครับ ใครซื้อแย่หน่อยก็ไปซื้อข้างบน ยี่สิบสาม บาท ใครซื้อได้ถูกหน่อยต่ำสุดก็คือ ยี่สิบสองจุดสาม บาท ต่างกันอยู่ ศูนย์จุดเจ็ด เจ็ดสิบ สตางค์นะครับ เสร็จแล้วเขาก็แดง เออ แล้วก็อยู่ใต้กราฟไปเรื่อยๆ ขึ้น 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 อยู่ตรงนี้ แนวโน้มขาลง ใครซื้อตรงนี้ได้ ยี่สิบสอง บาท แล้วมาขายบนสุด มันก็กำไร ใครซื้อบนสุดตรงนี้นะครับ ยี่สิบสาม บาท มาขายบนสุดก็ยังได้ ยี่สิบสาม บาท ก็ยังเท่าทุน แต่ถ้าเกิดใครได้มาขายตอนท้ายเนี่ย ขาดทุนนะครับ หรือใครรอสัญญาณให้มันต้องเกิดจุดไข่ปลาอยู่ข้างบนก่อน เพื่อบอกว่าแนวโน้มมันเปลี่ยนใช่ป่ะ ยังไงก็ขาดทุนถูกไหม เพราะว่าต่อให้ซื้อตรงเนี้ยถูกที่สุดเลยนะ ยี่สิบสองจุดสาม เนี่ย มาขายวันนี้โอกาสที่แบบขาดทุนสูงมาก เพราะฉะนั้นเห็นยังว่ามีโอกาสผิดพลาดนะ ไม่ใช่ทุกครั้งที่เชื่อกราฟแล้วเชื่อ indicator อย่าง Parabolic SAR แล้วจะรุ่งนะครับ เนี่ย อันนี้บอกเป็นแนวโน้มขาขึ้น แต่ดูกราฟดีความเป็นจริงขึ้นไหม ไม่ขึ้นนะครับ วิ่งแบบทรงๆ แล้วก็แถมจะหักตัวโค้งแบบนี้ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสผิดพลาด แต่ว่าผมก็บอกไม่ได้หรอกนะว่าเปอร์เซ็นต์มันเท่าไหร่ แต่ผมให้ประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันในการบอกเทรนด์นะครับ ใช้ indicator อื่นๆเพิ่มเติม เช่น อ้าว ถ้าผมเปิด Zig Zag มาด้วย Zig Zag เห็นยังไง Zig Zag บอกว่าโอเคนี่แนวโน้มของเราเป็นขาลงมานะครับสัญญาณตรงนี้บอกว่าเป็นขาขึ้น อยากจะรอ Parabolic SAR ไหมนะครับถ้าอยากรอ Parabolic SAR ก็รอถ้าไม่อยากรอเนี่ยเราเชื่อ Zig Zag Zig Zag แม่นกว่าเห็นไหม Zig Zag บอกให้ซื้อตรงนี้นะครับเราอาจจะได้วันนี้ขายตรงไหนขายข้างบนนะครับเพราะฉะนั้นในสถานการณ์แบบนี้ Zig Zag แม่นกว่าทีนี้เราจะปรับ Parabolic SAR ให้มันเร็วขึ้นได้ไหมเพื่อที่ว่าเอาไว้มาดู trend line นะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมไม่ค่อยได้ปรับเท่าไหร่นะแต่เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าปรับได้ไหม ตรง start point เนี่ยเราอาจจะต้องตัดให้มันสั้นลงเช่น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไม่ช่วย มันเร็วขึ้นนิดหน่อยนะครับเอาใหม่ ปรับอีก ศูนย์ จุดขึ้นทีละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไหมอ่าลองดู เร็วขึ้นไหม พอได้พอได้ดูดีขึ้นแต่ว่ากลายเป็นว่าแย่ลง สถานการณ์กราฟแย่ลงนะครับเพราะฉะนั้นผมเปลี่ยนกลับเฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้ incremental ผมเอาเอ่อ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ไปเลยค่ะ เป็นไง เออดูดีขึ้นนะครับ ดูดีขึ้นหมายความว่าเอ้ยสัญญาณดูเร็วขึ้นใช่ป่ะเพราะฉะนั้นผมเปลี่ยนอีกผมเปลี่ยนอีกผมเปลี่ยนอีกผมเอา ศูนย์จุดศูนย์แปด อ่ะ อ๋อละเอียดเกินไปนะครับก็จะเทรดยากใช่ไหมก็จะเห็นได้ว่าสุดท้ายทั้ง indicator Zig Zag และ Parabolic SAR มันต้องการการ tuning ครับ tuning หรือการปรับค่าให้มันเหมาะสมกับกราฟที่เราจะเทรดเพราะฉะนั้นถามว่าเฮ้ยมันเพิ่มงานหรือมันลดงานสรุปสรุปแล้วเนี่ย ส่วนตัวผมว่าเฮ้ยมันก็อาจจะเพิ่มงานเรานะที่ต้องมานั่งดูแต่ละกราฟแล้วต้องมาปรับนะครับแต่สำหรับคนที่ไม่เชี่ยวชาญจริงๆไม่รู้ดู trend line ไม่ออกนะครับสมมุติผมปิดอย่างเงี้ย คนที่ดูออกมันก็คือดูออกถูกไหมว่าเนี่ยคือแนวโน้มขาขึ้นก็อาจจะวาดเส้นนี้ ตรงนี้เขาก็ดูออกครับว่านี่มันคือแนวโน้มขาลงตรงนี้เขาก็ดูออกครับว่านี่มันคือแนวโน้มขาขึ้นนะครับแล้วก็ตรงนี้เขาก็ดูออกว่าตรงนี้ถ้าเกิดอาจจะมองว่าตั้งแต่ตรงนี้เป็นแนวโน้มขาลงเฮ้ยคือมันวาดได้คือบางคนที่เขาวาดได้ก็คือวาดได้ส่วนคนวาดไม่ได้อ่ะก็นี่ไงซิกแซกมาช่วยไงนี่แนวโน้มขาขึ้นแนวโน้มขาลงขาขึ้นขาลงภาพเดียวกันแนวโน้มยังถูกนะครับเอ้า Parabolic SAR นี่ไงขึ้นลงขึ้นลง ใช่ไหมบางคนเขาวาดไม่เป็นเขาก็ใช้ตรงนี้ในการที่เอามาดูแนวโน้มของกราฟได้นะครับอ่ะประมาณนี้ครับสำหรับ Zig Zag และ SAR เนาะผมเอามาให้สองตัวเนี่ยเพื่อที่ว่าจะได้ลองเอามาเปรียบเทียบกันด้วยครับเพราะมันเป็น indicator ในกลุ่มเดียวกันคือกลุ่มที่เอาไว้บอกแนวโน้มบอก trend line นะครับแล้วผมก็วาด trend line ให้ดูด้วยว่าเอ้ยถ้าเราวาดเองจะเป็นแบบนี้ถ้าเกิดใช้ SAR หรือว่าใช้ตัว Zig Zag เนี่ยจะได้แบบนี้นะครับผมยังยืนยันว่าวาดออกมาแล้วพอตออกมาแล้วเนี่ยเทรนแนวโน้มเนี่ยค่อนข้างตรงกันประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่จุดเข้าซื้อหรือจุดขายเนี่ยต้องใช้ประสบการณ์ซึ่งถ้าเกิดเอาจุดจุดซื้อจุดขายอย่างเช่น จุดตัดของ Parabolic SAR จุดตัดของตัว Zig Zag หรือจะจุดไข่ปลาของ Parabolic SAR เนี่ยมันให้ความแม่นยำอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีโอกาสผิดพลาดบ้างนะครับแต่เมื่อไหร่ถ้าเรารู้เทรนด์นะครับผมบอกเลยว่าอย่างน้อยก็ safe กว่าเราเทรดผิดเทรนด์เนาะถ้าเราไปเทรดหุ้นในช่วงขาลงยังไงก็มีแต่โอกาสขาดทุนแต่ถ้าเกิดเราเทรดในโอกาสที่มันเป็นเทรนขาขึ้นเนี่ยอย่างน้อยเราชนะไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมเพราะว่าซื้อสมมติเราไปซื้อกลางเทรนเราก็ยังได้โอกาสเราซื้อต้นเทรนเราก็ยังได้โอกาสมีอย่างเดียวครับมันขึ้นไปเอ้ยจะขึ้นแล้วแต่ว่าโดนข่าวโดนนู่นโดนนี่แล้วกดลงมาเราตามไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เออแล้วแต่การไปประยุกต์ใช้เนาะผมนำเสนอเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นมุมมองใหม่ๆว่า indicator มันมีหลายแบบเนาะแล้วมันต้องเอาไปประยุกต์ใช้รวมกันทีนี้ใครถนัดแบบไหนเลือกแบบนั้นนะครับใครถนัดวาดเส้นเองเลือกเส้นเองใครถนัดที่เอ้ยดูปุ๊บรู้ปั๊บใช้แบบนี้ก็ได้ Zig Zag ก็ง่ายดี Parabolic SAR ก็เป็นจุดไข่ปลานะครับแล้วแต่ถนัดเนาะโอเค indicator วันนี้สองตัวนะครับ Zig Zag Parabolic SAR ประมาณนี้นะครับลองเอาไปใช้กันดูครับแล้วมันเป็นประโยชน์หรือกลายเป็นยุ่งยากกว่าเดิมก็กลับมาคอมเมนต์ในคลิปผมก็ได้นะครับจะได้แบบเพื่อนๆมานั่งอ่านจะได้รู้กันว่าเฮ้ยง่ายขึ้นเฮ้ยยากขึ้นนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะมารีวิว indicator ตัวอื่นอีกนะครับก็ค่อยๆทยอยมาเนาะส่วนคลิปที่เป็นเอ่อเรื่องของการเปรียบเทียบกองทุนยังทำอยู่นะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยมีเวลามานั่งรวบรวมให้ช่วงนี้ก็งานเยอะนิดหนึ่งนะครับก็อดใจรอกันหน่อยยังมีเรียงกันอีกหลายประเทศเลยเช่นจีนอเมริกาเวียดนามนะครับยุโรปหรือว่าจะเป็นทางอสังหาริมทรัพย์ไปแล้วเนาะก็มีเรื่องทองคำนะครับหรือว่าตราสารหนี้เนี่ยอยู่ใน plan ที่ผมอยากทำหมดแล้วแต่ว่ายังไม่ค่อยมีเวลามารวบรวมเลยนะครับก็ค่อยๆทยอยมาครับอดใจรอกันนิดหนึ่งนะครับโอเคคลิปนี้วันนี้ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะครับก็ฝากติดตามไดอารี่การเงินทุกช่องทางเนาะมีทั้ง YouTube Facebook นะครับมี Line นะครับมี Instagram เนาะค่อยๆลงคอนเทนต์ทุกๆช่องทางเพิ่ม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 ขึ้นมานะครับก็หวังว่าจะเป็นเพื่อนคู่คิดนักลงทุนแล้วกันนะครับโอเคขอให้มีความสุขสนุกกับการลงทุนนะครับแล้วก็ติดตามไดอารี่การเงินทุกช่องทางนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้อะตอมไดอารี่การเงินขอลาไปก่อนสวัสดีครับ